สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อสารินญา ชวนิชย์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ ระบบ 3 กระเป๋า เมื่อเดินทางด้วยเครื่องบิน เคล็ดลับสู่การเดินทางที่ผ่อนคลาย และมีประสิทธิภาพ คุณเคยรู้สึกกดดันไหม เวลาต้องจัดกระเป๋าสำหรับการเดินทางด้วยเครื่องบิน แน่นอนว่าพวกเราหลายคนคงเคยประสบกับความรู้สึกสับสน ที่สนามบิน พยายามยัดทุกอย่างลงในกระเป๋า ถือขึ้นเครื่องเพียงใบเดียว หรือกระเป๋าส่วนตัว แล้วก็กังวลว่าพนักงานสายการบินจะตรวจพบว่าเรานำของเกินจำนวนที่กำหนดหรือไม่ นักเดินทางส่วนใหญ่เมื่อก้าวเข้าสู่สนามบิน ต่างเชื่อว่ากฎระเบียบเกี่ยวกับสัมภาระนั้นเข้มงวด และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ 2 กระเป๋าก็คือ 2 กระเป๋า ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากโลดแล่นบนฟากฟ้ามาเกือบ 15 ปีในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน กับสัมภาระถือขึ้นเครื่อง ที่กระชับรัดกุม ฉัน สารินญา ชวนิชย์ ได้ค้นพบความลับเล็กๆ น้อยๆ ช่องโหว่อันชาญฉลาดที่อยู่ตรงหน้า แต่มีคนไม่กี่คนที่สังเกตเห็น นี่เป็นวิธีที่ถูกกฎหมายโดยสมบูรณ์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกข้อ และมีประโยชน์อย่างยิ่ง ฉันเรียกมันว่า ระบบ 3 กระเป๋า และฉันเชื่อมั่นว่า เมื่อคุณเข้าใจและนำระบบนี้ไปใช้ ประสบการณ์การเดินทางของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเดินทางทุกครั้งจะเบาขึ้น ผ่อนคลายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างมาก แล้วแก่นของแนวคิดนี้คืออะไร ง่ายมากค่ะ ไม่ว่าฉันจะบินเมื่อไหร่ ฉันจะเคลื่อนที่ในสนามบินด้วยของ 3 ชิ้น กระเป๋าเดินทางล้อลากขนาดเล็กสำหรับถือขึ้นเครื่อง ของใช้ส่วนตัว เช่น เป้สะพายหลังหรือกระเป๋าโทที่วางซ้อนอยู่บนกระเป๋าเดินทาง และสุดท้ายคือกระเป๋าสะพายข้างใบเล็ก หรือกระเป๋าคาดเอวที่ฉันเรียกว่า กระเป๋าช่วยชีวิต กระเป๋าใบเล็กนี้จะบรรจุสิ่งของจำเป็นที่สุด และสำคัญที่สุดที่คุณต้องการใช้ได้ทันที โทรศัพท์มือถือ หนังสือเดินทาง กระเป๋าสตางค์ ตั๋วเครื่องบิน อิเล็กทรอนิกส์ หูฟัง หน้ากากอนามัย หรือแม้กระทั่งลิปสติกแท่งเล็กๆ นี่คือสิ่งของที่คุณไม่สามารถเสียเวลาค้นหาได้ เมื่อสนามบินกำลังวุ่นวายและแออัด หากคุณเดินทางเพื่อธุรกิจระยะสั้นบ่อยๆ หรือเดินทางท่องเที่ยว 1-2 สัปดาห์ คุณคงคุ้นเคยกับการจัดกระเป๋าแบบมาตรฐานดีอยู่แล้ว กระเป๋าหนึ่งใบเก็บในช่อง เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และของใช้ ส่วนตัวอีกชิ้นวางอย่างเรียบร้อย ใต้ที่นั่งด้านหน้า แต่ลองคิดให้ลึกซึ้งอีกนิด เมื่อการเดินทางของคุณเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ คุณไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในภูเก็ต เดินทางไปตามถนนที่พลุกพล่านของกรุงเทพ หรือเพียงแค่ใช้เวลาทั้งวัน เดินสำรวจเมืองเก่าเชียงใหม่ คุณยังคงต้องการกระเป๋าใบเล็กสำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวประจำวัน กระเป๋าที่กระทัดรัด สะดวก และหยิบเข้าออกง่าย และนั่นคือหัวใจสำคัญ นั่นคือเคล็ดลับของฉัน คุณสามารถเดินทางพร้อมกระเป๋า 3 ใบได้อย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่คุณไม่ได้นำกระเป๋าทั้ง 3 ใบขึ้นเครื่องบิน ความแตกต่างที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้ คือหัวใจของเคล็ดลับอันชาญฉลาดนี้ และเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้ง มาเจาะลึกแต่ละแง่มุมกันนะคะ ทำไมกระเป๋าใบที่ 3 ถึงสำคัญกว่าที่คุณคิด ลองนึกภาพบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ ในช่วงเวลาเร่งด่วน แถวรอเคลื่อนที่ตลอดเวลา เสียงประกาศเที่ยวบินดังต่อเนื่อง พนักงานรักษาความปลอดภัย เร่งให้ทุกคนผ่านด่านตรวจอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางผู้คนที่เร่งรีบ และความวุ่นวายนั้นไม่มีอะไรแย่ไปกว่าความรู้สึก ที่ต้องรื้อค้นกระเป๋าเป้สะพายหลังที่เถอะทะ ซึ่งยัดของแน่นเอียด เพื่อหาหนังสือเดินทาง โทรศัพท์ หรือกระเป๋าสตางค์ของคุณ คุณตรวจสอบสิ่งของเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะกลัวว่ามันอาจจะหายไป ในเวลาที่ใครบางคนถามถึง ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นนั้นเอง กระเป๋าใบที่ 3 ซึ่งก็คือกระเป๋าสะพายข้างใบเล็ก หรือกระเป๋าคาดเอว กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริง มันช่วยให้คุณเก็บสิ่งของสำคัญ และจำเป็นที่สุดไว้กับตัว ตรงจุดที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องรื้อค้น ไม่ต้องตื่นตระหนก และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ทำให้คนที่ต่อแถวอยู่ข้างหลัง คุณต้องล่าช้า เมื่อคุณกำลังพยายามเคลื่อนที่ ผ่านอาคารผู้โดยสารที่แออัด รีบไปให้ทัน เที่ยวบินต่อเครื่องจากเชียงรายไปกระบี่ หรือต้องจัดการเอกสารที่บริเวณรักษาความปลอดภัย กระเป๋าใบเล็กนี้จะเปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นการควบคุม คุณจะรู้สึกมั่นใจ และกระตือรือร้นมากขึ้นอย่างมาก แต่มีจุดสำคัญที่ต้องจำไว้ แม้ว่ากระเป๋าใบที่ 3 จะช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้นมาก แต่สายการบินยังคงอนุญาตให้ผู้โดยสารนำสัมภาระขึ้นเครื่องได้เพียง 2 ใบเท่านั้น และกฎนั้นเป็นเรื่องจริง หากคุณละเมิดคุณมีความเสี่ยงที่จะถูกพนักงานสายการบิน สกัดกั้นที่ประตูทางออก บังคับให้คุณจัดระเบียบข้าวของใหม่ ในขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมอง หรือแม้กระทั่งถูกขอให้โหลดสัมภาระโดยไม่คาดคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมระบบ 3 กระเป๋าจึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณรู้วิธีการจัดกระเป๋าอย่างชาญฉลาด กระเป๋าใบที่ 3 นั่นคือกระเป๋าสะพายข้างใบเล็ก จะต้องสามารถหายไปได้อย่างง่ายดายภายในของใช้ส่วนตัว หรือกระเป๋าถือขึ้นเครื่องของคุณในเวลาขึ้นเครื่อง เมื่อคุณจัดกระเป๋าที่บ้าน จงตั้งใจเหลือที่ว่างเล็กๆไว้ พื้นที่เสมือนจริงที่สงวนไว้สำหรับมัน โดยเฉพาะอาจเป็นมุมลับๆด้านหลังกระเป๋าใส่อุปกรณ์เล็กๆ ช่องด้านข้างในเป้สะพายหลังของคุณ หรือพื้นที่ว่างในกระเป๋าเดินทางล้อลาก เพียงพอให้กระเป๋าคาดเอว สามารถเลื่อนเข้าไปได้อย่างราบรื่น โดยไม่ทำให้กระเป๋าใหญ่ดูป๋อง หรือเสียรูปทรง เมื่อคุณคิดในลักษณะนี้ วางแผนสำหรับกระเป๋าใบที่ 3 ล่วงหน้า แทนที่จะพยายามแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่สนามบิน วิธีการทั้งหมดจะง่ายดายและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง คุณนำกระเป๋า 3 ใบไปเมื่อจำเป็น และเหลือเพียง 2 ใบ เมื่อสายการบินร้องขอ ถูกกฎหมายโดยสมบูรณ์ มีประสิทธิภาพโดยสมบูรณ์ เคล็ดลับ 20 วินาทีก่อนขึ้นเครื่อง เคล็ดลับการ ซ่อน กระเป๋าใบที่ 3 วิธีการทั้งหมดนี้กลายเป็นสิ่งที่ตรวจไม่พบ และมีประสิทธิภาพอย่างน่าประหลาดใจ ด้วยการกระทำที่ง่ายดายและรวดเร็ว การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเงียบเชียบ จนไม่มีใครรอบข้าง คุณสังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่กระบวนการขึ้นเครื่องจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่กำลังเบียดเสียดกันที่ประตูทางออก และเครียดกังวลเกี่ยวกับพื้นที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ ฉันใช้เวลาเพียงประมาณ 20 วินาที ในการทำให้ระบบ 3 กระเป๋าของฉัน หายไป ทั้งหมด ฉันจะเปิดซิปกระเป๋าใส่ของใช้ส่วนตัว หรือกระเป๋าเดินทางล้อลาก ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนมีพื้นที่ว่างที่ฉันได้คำนวณไว้ล่วงหน้า ใส่กระเป๋าสะพายข้างเข้าไปข้างใน แล้วรูดซิปปิด แค่นั้นเอง ไม่มีฉากการยัดของอย่างงุ่มงาม ไม่มีพนักงานสายการบินคนไหน มองคุณด้วยสายตาที่สงสัย ไม่จำเป็นต้องแอบซ่อนอะไรใต้เสื้อโค้ทเพียงชั่วพริบตา คุณก็ดูเหมือนนักเดินทางคนอื่นๆ โดยถือสัมภาระ2ชิ้นตามกฎระเบียบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันจึงมักจะเลือกใช้กระเป๋าเดินทางล้อลากที่มีดีไซน์เปิดด้านบนแบบฝาปิด แทนที่จะเป็นดีไซน์แบบเปลือกหอย ที่เปิดออกเป็นสองซีกเหมือนหนังสือ กระเป๋าเดินทางแบบเปลือกหอย เมื่อเปิดออกจะกินพื้นที่ขนาดใหญ่บนพื้นสนามบินทำให้งุ่มง่าม ง่ายต่อการเปิดเผยสิ่งของภายใน และมีความเสี่ยงที่ของจะหกหล่น แต่สำหรับกระเป๋าเดินทางที่เปิดด้านบน คุณเพียงแค่เปิดซิปเดียว วางกระเป๋าคาดเอว ลงในช่องว่างที่คุณเตรียมไว้ แล้วปิดในท่าทางที่เรียบร้อย การใช้ถุงจัดระเบียบเล็กๆ ภายในกระเป๋าเดินทาง Packing Cubes ยังช่วยให้ช่วงเวลานี้ง่ายขึ้นอีกด้วย หากคุณต้องการเปิดกระเป๋าในที่สาธารณะ จะไม่มีอะไรหลุดออกมา หรือกลิ้งไปมาบนพื้น ทุกอย่างยังคงถูกปิด จัดระเบียบ และอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ ด้วยวิธีนี้ กระเป๋าคาดเอวของคุณจะเลื่อนเข้าสู่ที่จอดเล็กๆของมัน โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก และไม่ทำให้เกิดความอับอายในการจัดระเบียบข้าวของต่อหน้าคนแปลกหน้า หากคุณต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น คุณสามารถเดินเข้าไปในห้องน้ำของสนามบิน เก็บกระเป๋าคาดเอวภายใน 15 วินาที แล้วกลับไปที่ประตูทางออก พร้อมที่จะขึ้นเครื่อง โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกประการอย่างสมบูรณ์ เพราะนี่คือความจริงอันเป็นแก่นแท้ กฎระเบียบเกี่ยวกับจำนวนสัมภาระของสายการบิน มีผลบังคับใช้เฉพาะในช่วงเวลาที่คุณขึ้นเครื่อง boarding เท่านั้น ไม่ใช่ตลอดกระบวนการที่คุณเดินผ่านสนามบิน หรือเมื่อเช็คอิน และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญนี้คือสิ่งที่ทำให้ระบบ 3 กระเป๋า ถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพอย่างสมบูรณ์ ขึ้นเครื่องอย่างถูกกฎหมาย แต่ยังคงเก็บทุกอย่างไว้ใกล้มือ นี่คือจุดที่ช่องโหว่อันชาญฉลาดนี้กลายเป็นอัจฉริยะอย่างยิ่ง มันไม่ใช่กลอุบายที่แอบซ่อนหรือเสี่ยง แต่เป็นเพียงวิธีการจัดระเบียบที่ชาญฉลาด เมื่อคุณไปถึงที่นั่งบนเครื่องบินแล้ว คุณจะปฏิบัติตามกฎระเบียบที่สายการบินทุกแห่ง คาดหวัง กระเป๋าเดินทางล้อลากของคุณจะถูกเก็บอย่างเรียบร้อย ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะและของใช้ ส่วนตัวของคุณจะถูกเลื่อนลงไปใต้ที่นั่งด้านหน้า ไม่มีอะไรเกิน ไม่มีอะไรซ่อนเร้น ไม่มีอะไรละเมิดนโยบายสัมภาระ2ชิ้น และเนื่องจากกระเป๋าคาดเอวของคุณอยู่ภายในของใช้ ส่วนตัวของคุณตลอดกระบวนการขึ้นเครื่อง คุณจะเดินไปตามทางเดินได้อย่างสมบูรณ์แบบตามกฎระเบียบ ไม่มีพนักงานต้อนรับคนไหนมาขัดขวางคุณ ไม่มีใครขอให้คุณรวมสัมภาระ คุณกลมกลืนกับผู้โดยสารคนอื่นๆ ได้อย่างสมบูรณ์ ยกเว้นสิ่งหนึ่ง คุณกำลังเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายกว่าคนส่วนใหญ่บนเที่ยวบินนั้นจริงๆ มีสิ่งหนึ่งที่นักเดินทางส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักถึง พื้นที่ใต้ที่นั่งมักจะใหญ่กว่าขนาดที่กรอบวัดสัมภาระที่ประตูตรวจทำให้คุณเชื่อ ฉันไม่ได้บอกว่าคุณควรจงใจนำกระเป๋าขนาดใหญ่เกินไป แต่เมื่อของใช้ส่วนตัวของคุณถูกวางเข้าที่แล้ว คุณมักจะมีพื้นที่เพียงพอที่จะดึงกระเป๋าคาดเอวของคุณออกมา แล้ววางไว้ข้างๆกัน กระเป๋าทั้งสองใบ ทั้งของใช้ส่วนตัว และกระเป๋าคาดเอว ยังคงอยู่ใต้ที่นั่งเดียวกัน และยังคงนับเป็นสิ่งของชิ้นเดียวตามกฎระเบียบ นั่นหมายความว่าสิ่งของจำเป็นของคุณ เช่น หนังสือเดินทาง โทรศัพท์ หูฟัง ทิชชู หรือสิ่งของเล็กๆ น้อยๆ ที่ให้ความสบายอื่นๆ ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องการตลอดเที่ยวบิน คุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้น ไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปที่ช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และหากคุณต้องการไปห้องน้ำ คุณสามารถหยิบกระเป๋าคาดเอวได้อย่างง่ายดาย และนำติดตัวไปด้วย เก็บของมีค่าของคุณไว้กับตัวตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่ฉันต้องการเน้นย้ำ นักเดินทางบางคนพยายามโกงระบบ โดยการสวมกระเป๋าสะพายข้าง และซ่อนไว้ใต้เสื้อโค้ทหรือเสื้อกันหนาว โปรดอย่าทำเช่นนี้ ช่วงเวลาการเคลื่อนที่บนทางวิ่ง แท็กซี่ การบินขึ้น Take off และการลงจอด Landing ตามสถิติแล้วเป็นส่วนที่อันตรายที่สุดของการเดินทาง ด้วยเครื่องบิน กระเป๋าที่สวมอยู่กับตัว อาจไปเกี่ยวติดกับที่วางแขน หรือโครงที่นั่ง ในกรณีที่จำเป็นต้องอพยพฉุกเฉิน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จึงมักจะขอให้คุณถอดออก ระบบ 3 กระเป๋าของฉันหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนั้นได้อย่างสมบูรณ์ คุณนำกระเป๋า2ใบขึ้นเครื่องเท่านั้น 2 ใบในช่วงเวลาขึ้นบินและลงจอด และใช้ 3 กระเป๋า เมื่อเครื่องบินอยู่ในระดับความสูงที่มั่นคงและปลอดภัยในการเข้าถึงของใช้ส่วนตัว มันเป็นวิธีที่ชาญฉลาด ปลอดภัย และถูกกฎหมายอย่างสมบูรณ์ ปัญหาของกระเป๋าโทที่ไม่มีใครเตือนคุณ และวิธีที่กระเป๋าคาดเอวกลายเป็นทางออก มีสถานการณ์หนึ่งที่กระเป๋าใบที่ 3 กระเป๋าคาดเอว กลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อของใช้ส่วนตัวของคุณเป็นกระเป๋าโทษ กระเป๋าโทษดูมีสไตล์มาก และมักได้รับเลือกจากสุภาพสตรีหลายคน มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับวันหยุดพักผ่อน โดยเฉพาะการเดินทางไปเที่ยวทะเลที่พัทยาหรือหัวหิน และสะดวกมากสำหรับการโยนของเข้าไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อคุณนั่งบนเครื่องบินแล้วค่ะ กระเป๋าโทเท้ามักมีข้อเสียเปรียบสำคัญอย่างหนึ่ง คือมันไม่สามารถปิดได้สนิท หรือไม่สามารถรูดซิปได้มิดชิด เมื่อคุณเลื่อนกระเป๋าโททะลงใต้ที่นั่ง สิ่งของภายในอาจเคลื่อนที่ เลื่อน และหลุดออกมาในเวลาที่แย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เครื่องบินเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนเล็กน้อย และทันใดนั้นหูฟัง ลิปบาล์ม หรือแม้แต่หนังสือเดินทางของคุณก็อาจกลิ้งไปครึ่งทางของพื้นห้องโดยสาร หากคุณเอื้อมมือไปหยิบกลางเที่ยวบิน คุณอาจจะต้องคลำหาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้านาย หลุมเปิดที่เต็มไปด้วยสิ่งของสุ่มๆ ในขณะที่คนข้างๆ คุณพยายามที่จะไม่จ้องมองอย่างอึดอัด นี่คือจุดที่กระเป๋าคาดเอวขนาดเล็กของคุณ กลายเป็นฮีโร่ผู้เงียบงัน มันช่วยให้สิ่งของเล็กๆ น้อยๆ ที่สำคัญทุกอย่างถูกรูดซิปอย่างปลอดภัย และเก็บไว้อย่างเรียบร้อย แม้ว่ากระเป๋าโทษของคุณจะไม่สามารถปิดได้สนิทก็ตาม แทนที่จะต้องค้นหาในกระเป๋าใบใหญ่ที่ไม่มีซิป คุณเพียงแค่เอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋า ขนาดกระทัดรัดที่มีทุกสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในเที่ยวบิน โทรศัพท์ ทิชชู่ หูฟัง หนังสือเดินทาง บัตรเครดิต หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการให้ใกล้มือ และเมื่อคุณลุกขึ้นไปห้องน้ำ คุณก็เพียงแค่หยิบกระเป๋าคาดเอวติดตัวไปด้วย ของมีค่าของคุณจะอยู่กับคุณเสมอ ไม่ถูกฝังอยู่ในกระเป๋าโทษที่เปิดกว้าง ซึ่งใครๆ ก็สามารถเอื้อมมือเข้าไปอย่างเงียบๆ ในขณะที่คุณไม่อยู่ ดังนั้น กระเป๋าโทษจึงกลายเป็นของใช้ส่วนตัวขนาดใหญ่ของคุณ และกระเป๋าคาดเอวก็กลายเป็นช่องเก็บของในตัวที่มาแทนที่ช่องเก็บของที่เบาะ ช่วยให้สิ่งของจำเป็นของคุณปลอดภัย จัดระเบียบ และเข้าถึงได้ทันที มันง่าย มันมีประสิทธิภาพ และฉันรับรองว่าเมื่อคุณใช้มันสักครั้ง คุณจะไม่อยากเดินทางโดยไม่มีมันอีกต่อไป เมื่อถึงเวลาที่คุณทดลองใช้ระบบนี้เป็นครั้งแรก ฉันแน่ใจว่าคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ การเดินทางจะไม่รู้สึกวุ่นวายอีกต่อไป สิ่งของจำเป็นของคุณจะไม่เล่นเกมซ่อนหาที่ก้นกระเป๋าเป้สะพายหลังหนักอึ้งอีกต่อไป แถวตรวจรักษาความปลอดภัยไม่ตึงเครียดอีกต่อไป การขึ้นเครื่องก็ราบรื่นขึ้นมาก และในที่สุดคุณก็จะเคลื่อนที่ผ่านสนามบินด้วยความมั่นใจที่สงบ ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำได้เพียงแกล้งทำ ความสวยงามของระบบ 3 กระเป๋าคือ มันไม่ใช่กลเม็ด ไม่ใช่ช่องโหว่ที่คุณต้องซ่อน และแน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้สายการบินปรับคุณได้ มันเป็นเพียงการที่คุณเข้าใจกฎระเบียบดีกว่า นักเดินทางทั่วไป และใช้ความเข้าใจนั้น เพื่อทำให้การเดินทางของคุณง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และมีระเบียบมากขึ้น ตั้งแต่ช่วงเวลาที่คุณออกจากบ้าน จนถึงเมื่อคุณลงจอดอย่างปลอดภัยที่จุดหมายปลายทาง คุณเคลื่อนที่ด้วยกระเป๋า3ใบ เมื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณขึ้นเครื่องด้วยกระเป๋า2ใบ เมื่อสายการบินร้องขอ คุณปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกประการตลอดเวลา และคุณจะไม่มีวันรู้สึกตื่นตระหนกกับการค้นหา หนังสือเดินทางของฉันอยู่ไหน ในขณะที่ 20 คนกำลังรออยู่ข้างหลังคุณอีกต่อไป ตอนนี้ฉันอยากรู้แล้วค่ะ นักเดินทางแต่ละคนก็มีจังหวะของตัวเอง ระบบเล็กๆของตัวเอง วิธีการของตัวเอง ที่จะรักษาความสงบและสบายตัวในการเดินทาง บางคนเชื่อมั่นในเป้สะพายหลังขนาดใหญ่ บางคนชอบกระเป๋าสะพายข้างขนาดกระทัดรัด บางคนใช้กระเป๋าคาดเอวที่สะดวกสบาย และบางคนก็เพียงแค่ยัดทุกอย่างลงในกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วหวังว่าทุกอย่างจะดีที่สุด ดังนั้นโปรดแบ่งปันกับฉันนะคะ คุณมักจะใช้กระเป๋าประเภทไหน เป็นกระเป๋าใบที่ 3 ของคุณเมื่อเดินทาง หรือคุณจะใช้กระเป๋าประเภทไหน หากคุณลองใช้ระบบของสารินญา ชวนิชนี้ มาแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อการเดินทางที่สนุกสนาน และสะดวกสบายเสมอไปนะคะ